กัน อย่าลำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
แล้วก็จี้ ชื่อรักไม่รัก
เฮ้ยจบแล้ว
ที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลืบ
โอ้ยอินอันนี้ค้างอันนี้ค้าง อินอินโอ้โหสุดยอดเลือกเลือกเพลงเองด้วย
นี่เป็นเป็น
ครั้งแรกในชีวิต
เป็น เป็นครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกครั้งแรกเลยในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต
ครับผม
ที่พ่อกับเพลงได้ร้องเพลงคู่กัน
ใช่ใช่
นะ
จริงๆจะจะร้องได้หลายครั้งแล้วแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องด้วยกัน
ไม่เพราะเพลงเพลงร้องเฮี้ยมาก พ่อคุณพ่อคุณพ่อร้องดีกว่า
แล้วก็ขยันหาเพลงมาให้ด้วยนะตะกี้นี้โอ้โห
เพราะเพลงนี่เหรอชื่อชื่อรักไม่รัก
เนี่ยมีซ้อมกันอีกด้วยนะ
ใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ
ก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วเขาเป็นแชมป์โจ๊กแต่โจ๊กเขาเขาสมควรแล้วเราต้องให้เขา
จิตในฝัน โอ๊ยแหมติดตามข่าว
ที่ตามข่าว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากทุกคนวันนี้นะขอบคุณขอบคุณที่มาขอบคุณป้านกขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มาร่วมยินดีกับผมนะฮะจบปริญญาขอบคุณมากเลยนะ
พอลองโจ้โจ้ได้สองแสน
ได้สองแสน
แต่พ่อไปได้สักบาทเลยนะ
อ่ะกินนี่
ใครนะ
นี่
ใครนะ
คุณแม่ลาคุณมาลาคุณแม่เรา
ไม่ไม่ไม่ตัง
เออ
ตังได้ยังอะตังถึงยังอะตังตังถึงนะ
ยังยังยัง
โอ้ยไม่ถึงเหรอ
ชื่อรัก
ตังยังไม่ถึง
เอาไม่
ไม่รัก
เลยคุย
เคลียร์ตังค์ก่อนเคลียร์ตังค์จะไปไหน
ไม่ ตังยังไม่ถึงเลยคุยจังเลย
ก็บอกพันก็ยังไม่จ่ายจ่ายฉันเลยชื่อรักไม่รัก
อ๋อ ไม่ใช่ลงไม่ลง
ซ่อนในอารมณ์ในซอกลื
ชอบลืม
บไม่เจ็บในฝัน
อยากอยู่อย่างนั้น
ไม่แตะไม่
ไม่ต้องสัมผัสเธอ เปิดเปิดอีกทีที่เดี๋ยวร้องอีก
ช้าๆเนี่ยช้าๆลูก
เดี๋ยวร้องให้ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อมก่อน
ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ
โอ้โหดูดิ พอเป็นแชมป์แล้วสอนใหญ่เลย
เลี้ยงเงยหน้าดิ